สวัสดีจ้า แอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 9 มี 2 มี 8 มี 4 มี 3 แล้วก็มี 5 นะคะพอดีเพื่อนแอดมินนะไม่ได้ติดต่อกันนานมากเลยนะคะพี่ๆจ๋า ไม่ได้ติดต่อกัน <laughs> จน4 ปีแล้วนะคะนางเพิ่งติดต่อมาก็เลยพิมพ์ยาวเลยทีนี้ สำหรับเด่นนะคะแอดให้เด่น3กับเด่น2นะคะ3 2ตามได้นะคะ สำหรับเด่น3นะคะก็จะมี3 5 3 7 3 8สำหรับเด่น2ก็จะมี2 5 2 8 2 9สำหรับชุดการก็จะเป็น7 8 3 9 6 9 9 8นะคะ ก็อย่าลืมกลับนะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี00มี99มี55นะคะ เผื่อใครอยากรูดเม็ดเดียวนะคะแอดให้รูดเลยนะคะรูด7นะ เพราะว่าลุงของแอดมินเสียชีวิตนะคะแต่ว่าอายุนะไม่ได้กล้าถามเขานะ แต่ว่าก็ช่วยนะคะช่วยอันนี้นะคะ แม่บอกว่าลุงเสียแล้วนะคะก็ไม่ได้กลับนะเพราะว่าจะกลับ วันอื่นอยู่นะคะ แม่โทรมาบอกลุงเสียแล้วนะคะเป็นพี่ชายของพ่อนะพ่อแกก็ไปเฝ้าลุงอยู่ตอนลุงป่วย แต่ว่าอายุและหลัก7นี่แหละนะคะเสียชีวิตตอนวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ ที่แล้วนะคะแต่แอดมินก็ช่วย นะคะ3 7 3 5 2 8แล้วก็38นะตัวแอดชอบนะคะ แต่แอดก็ช่วยค่าโกด สนับเขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วยค่าโกดลุงอยู่นะคะตอนป้าเสียนะคะพี่สาวพ่อเสียก็ช่วยเหมือนกันนะคะช่วยออก กับเขานะคะเราอาจจะ ไม่ได้ไปร่วมนะคะแต่ว่าเราก็ช่วยนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะก็อย่าลืมปลูกต้นรักนะคะอย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งไว้หน้าบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า